ในยุคที่ Souls-like กลายเป็นแนวเกมที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง จนหลายๆค่ายขยันผลิตเกมแนวนี้ออกมาจนเริ่มเกลื่อนตลาด แต่ถึงอย่างนั้นทุกเกมก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกและเต็มไปด้วยคุณภาพ ซึ่งนั่นก็จะรวมไปถึงเกมที่เราจะพูดถึงในวันนี้ด้วยเช่นกันอย่าง Lords of Fallen แน่นอนว่านี่คือหนึ่งในเกม Souls-like ที่ทำได้ยอดเยี่ยมตามมาตรฐาน เพียงแต่ตัวเกมมันดันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นัก จนบางทีผมก็รู้สึกว่าเกมเนี้ยเขาทำได้ดีมาก ทำได้ดีเลย แต่ดันต้องมาเจอกับอะไรบางอย่างที่ทำให้เกมนี้มีข้อบกพร่องไปอย่างน่าเสียดาย เพราะงั้นในวันนี้เราจะมาดูกัน ว่าทำไมเกมที่คอนเซปต์ดีอย่าง Lords of Fallen มันถึงได้กลายเป็นเกมที่ดันต้องมาตกม้าตายเพราะเหตุผลอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้กันคนละหนึ่งครั้ง จากนั้นก็ตามผมมารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นผมต้องขออภัยก่อนเลยนะครับ ที่ไม่ได้ทำเกมนี้ให้ดูแบบ full review เพราะถึงแม้ว่าผมจะเล่นเกมนี้ไปแล้วกว่า สิบสาม ชั่วโมง ซึ่งจริงๆ มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำเป็นรีวิวแม้ว่าจะยังเล่นไม่จบ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดยังเล่นไม่จบ มันก็ไม่แฟร์เลยที่จะรีวิวแบบให้คะแนน ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมถึงไม่เล่นให้จบล่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเกมมันมีปัญหาจนผมทนเล่นต่อไปไม่ไหวยังไงล่ะครับ เอาที่หนักที่สุดเลยนะ performance เรื่องนี้เนี่ยแหละครับที่พินาศที่สุดด้วยความที่ผมโชคดีที่ผมได้คีย์เกมนี้มา test ทั้งสองแพลตฟอร์มทั้ง พี ซี แล้วก็ PlayStation ไฟว์ ผมก็เลยได้เห็นข้อเสียทั้งสองแพลตฟอร์มนี้แบบชัดเจน เอาอันแรกก่อนเลย พี ซี เวอร์ชันนี้ผมได้เล่นตั้งแต่เวอร์ชัน beta ก่อนที่เกมจะวางขาย ซึ่งผลลัพธ์ก็ตามนั้นครับ เข้าเกมปั๊บมัน lag จนเล่นแทบไม่ไหว ต้องแก้ด้วยการออกเกมแล้วก็เข้าใหม่มันถึงจะหาย แล้วตอนเข้าเกมเกมมันก็โหลดนานมากเหลือเกิน ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นเพราะว่าเราเข้าเกมครั้งแรกหรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่ครับ ปัญหามันคือเกมอ่านฮาร์ดแวร์ไม่เห็น เพราะว่ามันแจ้งเตือนผมชัดเจนเลยว่าดิสที่ผมใช้อยู่มีความเร็วต่ำกว่า หนึ่งร้อย ทำให้ตัวเกมไม่สามารถรันเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แต่เดี๋ยวก่อนนะ ดิสที่ผมใช้มันคือ เอส เอส ดี ความเร็วเกือบ สี่พัน เลย นั่นก็แสดงว่าไอ้ที่มีปัญหาเนี่ยมันคือตัวเกมแล้วไม่ใช่ฮาร์ดแวร์ แต่ว่าถึงอย่างนั้นหลังจากที่เกมปล่อยตัวเต็มออกมา มันก็มี patch มาตามแก้ที่หลัง ทำให้ตอนนี้สามารถเล่นได้แล้วตามปกติบวกกับเทคโนโลยี upscale ของ เอ เอ็ม ดี ที่มันให้ผลลัพธ์ค่อนข้างชัดเจน ถ้าเกิดคอมคุณมีการ์ดจอประมาณ สองพันหกสิบ ขึ้นไป ก็น่าจะเล่นได้แบบไม่มีปัญหา แต่ปัญหาที่เกมมอง เอส เอส ดี วิ่งแค่ หนึ่งร้อย อันนี้ยังอยู่ โชคดีที่มันจะเป็นแค่ตอนเปิดเกมเท่านั้น ส่วนที่เหลือน่าจะสบายใจกันได้แล้วกับบนเวอร์ชัน PlayStation ไฟว์ ล่ะครับ มันจะเป็นยังไง อันนี้ผมบอกเลยว่ามันน่าเจ็บปวดเหลือเกิน เพราะถึงแม้ว่าจะเป็น PlayStation ไฟว์ ในโหมด Performance ก็ตาม แต่คำว่า หกสิบ เฟรม อันเนี้ยคือแทบจะไม่เคยมีให้เห็น เอาจากสายตาผมเลยนะ ผมว่าค่าเฉลี่ยมันจะราวๆประมาณ สี่สิบ เฟรมเท่านั้นเอง แถมหลายๆฉากโดยเฉพาะการสู้กับบอส เอฟเฟกต์มันจะอลังการจนทำให้ frame rate ถึงขั้นเลวร้ายที่สุด แล้วคุณดูมอนในฉากนี้ คือผมเข้าใจว่าที่เขาต้องทำให้เยอะเพราะเกมมันจะได้ดูดุเดือด แต่ถ้าเกิดความดุเดือดมันจะทำให้เกม lag ขนาดนี้ ผมว่ามันก็เป็นดาบสองคม เพราะว่าฉากพวกนี้ความลื่นไหลมันสำคัญมาก แต่ว่าเกมดันไม่มีให้ แล้วเกมมันจะดูแย่ขนาดไหนอะคุณคิดเอา ตอนแรกผมก็คิดว่าถ้าเกิด frame rate มันเหวี่ยงขนาดนี้ งั้นโหมด performance ช่างมัน ลองโหมด quality ดูก็ได้ สามสิบ เฟรมก็เอาวะ เวรกรรม โหมด Quality มันไม่ได้ล็อก สามสิบ เฟรม แต่มันล็อกแค่ ยี่สิบสี่ เฟรม บอกตามตรงครับว่า lag ขนาดนี้ผมเล่นไม่ไหว เกมไม่เสถียรเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา แต่ว่ายากขนาดนี้มันจะเล่นผ่านได้ยังไง หลายๆฉากผมเลยรู้สึกแย่มาก หลบไม่พ้นกระตุก Input lag โอ้ย เยอะครับ ภาพก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้น ทำไมมันถึงได้กินเครื่องขนาดนี้กันล่ะเนี่ย หรือว่ามันจะเป็นเพราะว่าเป็นอาถรรพ์ของ Unreal Engine ไฟว์ กันแน่นะ เกมไหนที่ใช้ Engine ตัวนี้บึ้มทุกเกมจริงๆ แต่ว่ายังครับไอ้ที่แย่มันไม่ใช่แค่ performance เกมดีไซน์ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เกมพัง ยกตัวอย่างเช่นเรื่องนี้ คือตัวเกมมันจะมีระบบที่เรียกว่าโลก Umbrel มันคือระบบมิติที่สองที่เราต้องสลับไปมาระหว่างมิติความจริงเพื่อเปิดทางไปต่อ ประมาณว่ามิติความจริงเราต้องไปข้างหน้า แต่ข้างหน้ามันดันเป็นแม่น้ำซึ่งเราเข้าไปไม่ได้ เราก็เลยต้องสลับตัวเองไปโผล่ใน Umbrel เพื่อให้น้ำมันหายไปอะไรประมาณนั้น สรุปแล้วมันคือมิติที่บังคับเลยว่ายังไงคุณก็ต้องเข้าไปเล่นแม้ว่าจะไม่ชอบก็ตาม แต่ปัญหาก็คือมิติ Umbrel เนี่ยมันคือมิติที่กราฟิกมันดันจัดหนักเกินไปหน่อย เพราะทุกครั้งที่คุณเข้ามาในมิตินี้ รับประกันเลยว่าถ้าเกิดเครื่องคุณไม่แรงจริง frame rate คุณจะดิ่งนรกจนอยากจะปาจอยทิ้งแน่นอน แล้วคุณดูว่าในมิตินี้เราจะได้เจอกับอะไรบ้าง จากมิติที่ปกติธรรมดามอนมันก็เยอะอยู่แล้ว พอมาอยู่ในมิติ Umbrel เราจะต้องเจอกับมอนที่มันมีเพิ่มขึ้น แล้วคุณคิดเอากับฉากที่มอนเยอะขนาดนี้แล้วรายละเอียดเพิ่มขึ้นขนาดนี้ ไม่ lag ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว บอกตามตรงเลยว่า Play ห้า แทบจะสิ้นใจ แล้วกับระบบล็อกเป้าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนออกแบบ มันจะชอบมีอาการล็อกเป้าและกลิ้งวนรอบศัตรู ไม่ก็ล็อกเป้าตัวหนึ่งแต่ศัตรูพุ่งไปด้านหลัง มันก็เลยเปลี่ยนไปล็อกเป้าตัวอื่นที่อยู่โคตรไกลไปแทน ตอนเล่นเนี่ยบอกเลยครับว่าหัวร้อนโคตรบ่อยศัตรูพุ่งเข้ามาชนแล้วเรากลิ้งหลบไปด้านหลัง แต่ว่าเกมดีไซน์ห่วย ก็เลยกลายเป็นว่าเรากลิ้งวนรอบศัตรูแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็วนกลับมาโดนทั้งนั้นที่ควรจะหลบพ้น ส่วนแอนิเมชันก็ดันมีผลโคตรเยอะกว่าจะหยิบจะจับอะไรมันก็ลีลาเหลือเกิน เงินตกกลางดงมอนจะวิ่งโฉบเข้าไปเก็บแล้วหนีออกมา ไม่ครับ มันไม่ทำ มันต้องรอแอนิเมชันตัวละครก้มหยิบของซะก่อน แล้วอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าทุกอาวุธมันมีปัญหาเหมือนกันไหม แต่อาวุธอย่าง long sword ที่ผมถนัดมันมีปัญหาโคตรเยอะ เพราะว่าการฟันครบ combo สี่ถึงห้า ครั้ง มันจะเป็นแอนิเมชันรำดาบ ที่มันจะทำให้ตัวละครพุ่งไปไกลมาก ซึ่งในส่วนนี้มันทำให้ balance เสีย เพราะว่าบางครั้งมันจะทำให้เราพุ่งไปอยู่กลางดงศัตรูแบบไม่จำเป็น หรือบางครั้งที่เลวร้ายที่สุดก็คือเราอาจจะรำดาบจนพุ่งตกเหวไปเลยก็มี คือมันเท่อะใช่ แต่ถ้าเกิดความเท่มันมาทำร้ายผู้เล่น อันเนี้ยผมว่ามันจะทำไปทำไมกันนะ และเรื่องสุดท้ายที่มันเลวร้ายที่สุดนั่นคือศัตรูในเกมเนี้ยมันโกงซะเหลือเกิน คำว่าโกงในที่นี้ไม่ใช่แค่ว่ามันเก่งหรือมันขี้รุมนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นเรื่องพวกนั้นชาวโซอย่างผมคุ้นเคยอยู่แล้ว แต่ไอ้ที่ผมว่ามันโกงอ่ะคือมันมองเห็นได้ไกลเกินไป โดยเฉพาะกับพวกตัวยิงไกล คุณจะหัวเสียกับพวกมันบ่อยมาก เพราะบางทีระยะที่มันโจมตีเราได้ มันไม่ใช่ระยะที่ควรจะมองเห็นได้เลย แต่พวกมันดันมองเห็นแถมยิงโคตรแม่นอย่างกับเปิดโปรล็อก คือตอนเล่นเนี่ยกับบอสผมก็มีตายยับเยินบ้าง แต่ว่ามันดันไม่ตายเยอะเท่าพวกตัวยิงไกลจริงๆ หลายๆ ครั้งคือผมยังมองไม่เห็นมาเลยด้วยซ้ำว่ามันอยู่ตรงไหน แต่มันเห็นเราซะแล้ว ต้องยอมโดนไปก่อนถึงจะรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ แล้วตรงจุดที่มันเป็นกับดักเนี่ย ใครมันจะรู้วะว่ามันคือกับดัก อันนี้มันจะคล้ายๆ Mimic ใน Dark Souls นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าใน Dark Souls อย่างน้อยๆผู้เล่นก็รู้ว่ามันมีกล่องให้ลุ้น แต่ในเกมนี้กับดักมันจะเป็นไอเทมธรรมดาเลย ไอเราก็นึกว่าไอเทมปกติ พอไปเก็บก็ฟับ โดน monster ทะลุมิติส่งเราไปอยู่โลก Umbrel แบบเลือดมิดหลอด โคตรโกงเลย คือใครจะไปรู้เลยเนี่ย นั่นแหละครับ ทั้งหมดที่ผมว่าไปนั่น มันก็คือเหตุผลที่ผมยอมแพ้ไม่อยากเล่นแล้ว เกมมันก็ยากอยู่แล้ว ดันต้องมาเจอกับอะไรที่มันแหลกนรกกับดีไซน์พิลึกพิลึกพวกนี้อีกเฮ้ยพูดแล้วก็หัวร้อน ทั้งๆที่ความจริงแล้วเกมเนี้ยไม่ใช่เกมที่มันแย่เลย นี่คือเกมหนึ่งที่ผมยอมรับว่าทั้งงานภาพและก็บรรยากาศมันทำได้ดีมาก บรรยากาศและอารมณ์มันจะคล้ายๆกับ Dark Souls หนึ่งกับ Dark Souls สอง เป็นธีมอัศวินโบราณ มีสัตว์เทพ มีสัตว์ประหลาด ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดูดีมากสำหรับเกมแบบนี้ และถ้าเกิดคุณก้าวเข้าสู่มิติ Umbrel จากเกม อาร์ พี จี สุดแฟนตาซี มันก็จะกลายเป็นเกม Lovecraft ไปแทน มันจะให้อารมณ์เหมือนนรกที่มีความสยดสยองน่ากลัว ซึ่งมันก็เป็นอารมณ์ที่แตกต่างแม้ว่าจะเป็นในพื้นที่เดียวกัน นั่นจึงทำให้เกมนี้มีหลากหลายอารมณ์และน่าออกสำรวจมากขึ้น ถึงแม้ว่าฉากจะไม่ได้ซับซ้อนถึงขนาดเกม Souls แต่เพราะมิติ สอง มิติที่เขานำเสนอมาคู่กันเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้การสำรวจโคตรสนุก แล้ววิธีการเข้าออกระหว่างมิติความจริงกับ Umbrel มันก็โคตรง่ายเลย วิธีแรกหากเราตายเราก็จะฟื้นขึ้นมาคล้ายๆกับเซคิโร่เพียงแต่ในเกมนี้เราจะฟื้นขึ้นมาในมิติ Umbrel ที่มีพลังชีวิตเหลืออยู่แค่ครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือใช้ตะเกียงที่เรามี การทำแบบนี้มันจะคล้ายกับการตายนั่นแหละครับ แค่เราไม่ต้องเสียเวลาไปโดดเหวหรือว่าให้มอนตีเล่นโดยไม่จำเป็น แล้วถ้าเกิดอยากจะกลับมามิติปกติก็แสนง่าย ให้เราวิ่งไปยังจุด checkpoint ไม่ก็สำรวจรูปปั้นที่มันอยู่ตามฉาก แค่นี้ก็กลับมาได้แล้วหรือว่าบางทีถ้าเกิดไม่แน่ใจว่าควรจะเข้าไปมิติ Umbrel ดีไหม เราก็เอาตะเกียงไปส่องก่อนก็ได้ เพราะการส่องตะเกียงจะทำให้เราเห็นหมดเลยว่ามิติที่มันซ้อนกัน มันมีอะไรซ่อนอยู่ ทั้งทางเดินทั้งไอเทมทั้งกลไกปริศนา แถมบางอย่างมันก็สามารถสัมผัสได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องข้ามไปมิตินั้น เอาจริงๆ คือมิติ Umbrel เนี่ยมันคือของดีและก็เป็นเอกลักษณ์ของเกมนี้เขาเลย เพราะว่าในมิตินี้เราจะได้เจอมอนส์มากขึ้นทำให้เวลาที่ต้องการฟาร์มเราไม่ต้องไปวิ่งหามอนให้เหนื่อย แถมในระยะเวลาที่เราอยู่ในมิตินี้ ค่า Vigor หรือว่าเงินที่เราได้รับมันจะมากขึ้นทำให้เราสามารถใช้เป็นโอกาสในการฟาร์มเงินได้ค่อนข้างดีมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกถึงแม้ว่าเกมมันจะยากขึ้นวุ่นวายขึ้นแต่สำหรับสายฟาร์มผมว่ายังไงมันก็คือสวรรค์แต่เหมือนกับเกมเขาคงรู้อะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้นานผู้เล่นก็คงจะฟาร์มจนรวยเละแน่ๆเขาก็เลยใช้วิธีทำให้มอนในมิตินี้มันโหดมากขึ้นหากเราอยู่นานเกินไปแล้วสุดท้ายก็จะลงท้ายด้วยการมียมทูตที่ตบเราได้แบบ one hit kill โผล่มาไล่ล่าผู้เล่นผมเลยมองว่าจริงๆแล้วมิติอัมเบรลเนี่ยมันเจ๋งมากเลยนะมันดีงามในเรื่องการออกแบบแล้วก็ท้าทายแต่ไงมันถึงมีปัญหาในตอนเล่นเข้ามาซะงั้นคือถ้าเกิดไม่มีปัญหาในตอนเล่นเนี่ยมันจะกลายเป็นมิติยอดฮิตสำหรับสายฟาร์มกันไปเลยและยิ่งถ้าเกิดใครที่เป็น เอฟ ซี ของ Bloodborne คุณน่าจะชอบเกมนี้เพราะอย่างระบบเงินตกแล้วมอนกินเข้าไปเนี่ยนอกจาก Bloodborne แล้วก็ไม่น่าจะมีเกม Souls เกมไหนที่กล้าทำเพราะระบบนี้มันโหดแล้วอีกระบบหนึ่งอย่างระบบดูดเลือดเวลาที่ได้รับความเสียหายเกมนี้เขาก็เอามาดัดแปลงให้มันเจ๋งมากขึ้นต่างกันตรงที่ว่าหลอดเลือดที่มันหายไปที่เราจะสามารถดูดคืนมาได้มันจะต้องมาจากการเสียเลือดจากการการ์ดหรือว่า parry เท่านั้นซึ่งการบล็อกมันเสียทั้งเลือดและก็ stamina ก็จริงแต่มันก็ทำให้เราสามารถดูดเลือดคืนมาได้โดยที่ระยะเวลาในการดูดมีแบบไม่จำกัดขอแค่เพียงระหว่างนั้นอย่าโดนฟาดซ้ำก็พอถ้าเกิดใจถึงแล้วเก่งมากพอพลังชีวิตของเราก็แทบจะไม่มีวันลดลงจนหมดส่วนการ parry อันนี้จะแปลกหน่อยเพราะว่าต่อให้คุณ parry ติดเลือดมันก็ยังลดและหากทำติดไปเรื่อยๆศัตรูมันก็จะเสียหลักเปิดช่องให้เราโจมตีได้อย่างรุนแรงจริงๆระบบบล็อกกับ parry มันจะคล้ายกับ Lies of P นั่นแหละครับถ้าเกิดเร็วเกินไปมันก็เจ็บตัวนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดตรงจังหวะมันก็คุ้มเพียงแต่ถ้าเกิดเทียบ frame การบล็อกระหว่างสองเกมนี้แล้ว Lords of Fallen ง่ายกว่าเยอะแต่เอาจริงๆเรื่องการ parry ก็เป็นดีไซน์เกมที่แปลกเหมือนกันนะมีเกมไหนบ้างวะที่ parry ติดแล้วเลือดลดเนี่ยถึงอย่างนั้นเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ง่ายถ้าเกิดจะบอกว่าเป็นเกม Souls ที่ง่ายที่สุดผมก็ไม่เถียงคือตัวช่วยมันเยอะ iframe มันนานมากบอสก็ไม่ได้เก่งอะไรแล้วคุณคิดดูว่ามีเกม Souls เกมไหนบ้างที่มันปลูก checkpoint ขึ้นได้ด้วยตัวเองถึงแม้ว่าการปลูก checkpoint เนี่ยเราจะต้องมีเมล็ดการปลูกกับต้องปลูกในส่วนที่เป็นดอกไม้เท่านั้นแต่ว่าการสร้าง checkpoint ได้ด้วยตัวเองแบบนี้มันก็แทบไม่ต่างอะไรเลยกับการที่เราสร้าง checkpoint หน้าห้องบอสได้ด้วยตัวเองอันนี้คือยังไม่นับเรื่อง checkpoint ที่มันโผล่มาเยอะอย่างกับ Dark Souls สามอีกนะครับภาพรวมคือมันคือเกม Souls ที่เล่นง่ายท้าทายแต่ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนแม้ว่าคุณจะเคยเล่นเกม Souls มาก่อนมันคือเกม Souls ที่ enjoy ได้ในระดับที่ไม่เครียดแล้วก็ไม่น่าเบื่อเกินไปสรุปแล้วนี่คือเกม Souls-like ที่คอนเซปต์โคตรดีดีจนผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันทำได้ดีนะมันจะสู้กับเกม Souls แท้ๆได้สบายๆเลยแต่ปัญหาก็ตามที่บอกนั่นแหละครับเกมมันดันมาตกม้าตายเพราะเรื่องดีไซน์กับ performance ไปแบบเต็มๆเพราะงั้นถ้าเกิดใครที่คิดจะซื้อเกมนี้ในช่วงนี้ผมอยากให้รอก่อนเพราะถ้าเกิดคอมคุณไม่แรงพอหรือว่าอยากจะเล่นในคอนโซลคุณอาจจะหงุดหงิดแถมอีกอย่างผมไม่รู้ด้วยนะว่าถ้าเกิดเล่นบนคอมคุณจะเจอปัญหาเกมเด้งไหม เพราะถึงแม้ว่าตอนที่ผม test บน พี ซี ผมจะไม่เจอเกมเด้ง แต่จากรายงานของหลายๆคน เขาก็บอกว่าเขาเจอปัญหาเกมเด้งค่อนข้างเยอะ แม้ว่าสเปคจะทะลุความต้องการ เอาเป็นว่าผมขอย้ำอีกครั้งก็แล้วกันว่าเกมเนี้ยคือเกมดีสนุกมาก แต่ในเรื่องประสิทธิภาพ อันเนี้ยต้องรอเขาแก้สักหน่อย เพราะว่าการที่ผมอดทนเล่นมากว่า สิบสาม ชั่วโมง ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โคตรจะทรมาน ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมมีปัญหาขนาดนี้ผมทนเล่นมาได้ยังไงจนสุดท้ายแล้วผมก็ไม่ไหว พอแค่นี้ก่อนดีกว่า ก่อนที่หัวมันจะร้อนไปมากกว่านี้ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่รอรีวิวตัวเต็ม แต่เอาจริงๆแล้วในคลิปเนี้ยจะเรียกว่ามินิรีวิวก็ยังได้ เพราะยังไงเกมเนี้ยมันก็คือเกม Souls นั่นแหละครับ ถ้าเกิดคุณเคยเล่นเกม Souls มาก่อน คุณจะเข้าใจมันได้ไม่ยากนัก ทั้งระบบฟาร์ม ระบบอัปเกรดชุด ระบบอาวุธ มันก็ต่างเป็นอะไรที่เข้าใจได้ไม่ยากเลยแค่คุณต้องคุ้นชินหน่อยกับมิติอัมเบรล เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ อันเนี้ยผมยอมรับว่าแรกๆผมงง เพราะว่ามันซับซ้อนมาก แต่พอชินแล้วก็มองว่ามันเจ๋งแล้วมันก็สร้างสรรค์ดี เพราะงั้นเกมเนี้ยรอหน่อยครับ อย่างน้อยๆก็ต้องรอให้เกมมันลื่นไหลสักหน่อย ส่วน game design อันนั้นไปปรับตัวเอา และสำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสได้เล่น Lords of Fallen กันแล้วล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเกมนี้กันบ้าง อย่าลืมมาแชร์ความเห็นลงกันในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน ยังไงก็ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ ที่ไม่ได้ทำเป็น full review เพราะยอมรับว่าทนหงุดหงิดต่อไปไม่ไหวจริงๆ ถึง สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมามันจะสนุกท้าทาย แต่ในด้านความเครียดมันก็พอกันเลย เพราะปัญหามันสูง เอาไว้ในอนาคต ถ้าเกิดเกมมัน patch มาให้ดีขึ้น แล้วผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Souls-like อีก ผมจะเอามาพูดถึงอีกครั้งกันละกัน แต่กับคลิปต่อไปเนี่ย อันเนี้ยผมขอพักเรื่องเกมยากเอาไว้ก่อน ขอหันไปทำเกมง่ายสัก สองถึงสาม เกมแล้วค่อยกลับมาทำใหม่กันหัวร้อน ส่วนจะเป็นเกมไหนแล้วจะมาเมื่อไหร่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับ แต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ